สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายนต้นเดือนนะครับ ผลงานในกลุ่มก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็สดใสนะครับอ่า เดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันหน่อยนะครับสถิติย้อนหลังกันหน่อยนะครับ อ่าสถิติย้อนหลังของเดือนที่ผ่านมานะครับ ในกลุ่มก็จะมีแบบนี้ลงให้นะอ่าวันนี้ก็มีเหมือนกัน วันนี้มีมาฝากแน่นอนนะครับ สถิติของเดือนที่แล้วที่ผ่านมาของผมอยู่ไหนเนี่ย อ่าของผมอันนี้นะครับ เดือนที่แล้วก็มีอ่า วิเคราะห์ผิดพลาดไปหนึ่งวันนะครับ เบอร์มิงแฮมนะฮะนอกนั้นก็โอเคนะครับ สวยงามนะฮะตามรูปภาพที่เห็นนะครับสถิติจริงไม่มีโม้ไม่มี make นะครับ ไม่มีว่าข้างในกลุ่มตายข้างนอกกลุ่มเข้าไม่มีนะครับ แล้วก็ อันนี้คือรวมอ่าก็ยินดีกับพี่แก๊ปนะครับยินดีกับพี่แก๊ปด้วยนะครับคว้าแชมป์มาได้ด้วยคะแนน หกสิบแปด คะแนนตามมาด้วยพี่ปอกับน้องฟลุกนะครับผมนะฮะ ส่วนท่านที่ตกชั้นลงไปก็ลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ ลงมาอยู่ตารางนี้แทนนะครับ ก็ยินดีกับพี่เดวิดโอ้พี่เดวิด พี่เดวิดคะแนนสูงมากนะ แล้วก็ไม่มีพลาดเลยนะครับแปดสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ทำเงินในครึ่งแรกได้ ยี่สิบห้า วันนะครับ ครึ่งหลัง สาม วันนะฮะแล้วก็ฟรีไป สาม วันนะครับ คว้าที่หนึ่งมาแบบใสๆเนียนๆเลยนะฮะโอ้ตามมาด้วยน้องอาร์มนะครับน้องนัทนะฮะแล้วก็สนุกเกอร์นะครับแล้วก็น้องปอนแล้วก็ผมอ่าผมอยู่อันดับหกนะ ก็มีมีคะแนนเท่ากับ มีคะแนนเท่ากับน้องปอนนะครับ แต่ว่าอ่าเปอร์เซ็นต์การสูงแรกเนี่ย น้องปอน ยี่สิบสอง ผม ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ผมฟรีไปฟรีไปถึง ห้า ครั้งนะครับพลาด หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็อันนี้ก็สถิติข้อมูลตามจริงนะครับอ่าก็ยินดีกับทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะฮะวันนี้วันเสาร์ครับฟุตบอลเยอะมากนะครับ ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากอยู่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะฮะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า ตัวนะครับ ในจากทั้งหมดที่เตะประมาณเอ่อ สองร้อยกว่าคู่นะครับอืมเอามาแค่นี้พอนะ สิบห้า คู่พอนะครับ อ่าคู่แรกนะครับ คู่แรกที่ชื่นชอบก็จะเป็นจีนฟุตบอลลีกนะครับ เตะเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีปักกิ่งกัวอันนะครับ มาในเทคนิคราคาฟุตบอลต่อ หนึ่ง ลูกพูชนะ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เสมอ สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับผม แล้วก็ อินโดนีเซียนะครับผมเตะเวลา สิบเก้านาฬิกาเบอร์เนียว เอฟ ซี พูซามาเนียนะครับ เทคนิคฟุตบอลต่อครึ่งควบลูกนะครับ อ่าพู หนึ่งจุดห้าแปด พูเสมอ สามจุดแปดห้า นะครับผม แล้วก็ อังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับผมนิวคาสเซิล ยูไนเต็ดปะทะอาร์เซนอลนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ช่วงนี้อาร์เซนอลก็ ฟอร์มผมถือว่ายังไม่ค่อยดีนะ ถ้าเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันนะฮะเพราะว่าตัวยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะแดนกลางก็ยังไม่มีมาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับผม ก็คลุกคลิกคลุกคลิกกันพอสมควรนะฮะ คู่นี้มาดูเทคนิคฟุตบอลราคาครึ่งลูกนะครับคูณ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ เสมอ สามจุดหกศูนย์ ก็ยังเป็นคู่ที่ราคา กำกำกึ่งกึ่งนะผมต้องบอกก่อนจะชัดเจนไม่ชัดเจนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่คู่นี้ก็ยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้การันตีหรือว่าเน้นไปที่เท่าไหร่นะฮะ ฟุตบอลอิตาลีซีเรียอานะครับมอนซาปะทะเอซีมิลานเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับฟุตบอลเทคนิคราคาต่อครึ่งควบลูกพู หนึ่งจุดหกเจ็ด เสมอ สามจุดแปดห้า นะครับฟุตบอลตัวลงตารางของผมนะครับสเปน สเปนลาลิก้าลาลิก้าสเปนนะครับเตะเวลาสองทุ่มโอซาซูน่าเทคนิคฟุตบอลต่อครึ่งควบลูกแปดสิบเจ็ดพูชนะ หนึ่งจุดหกสี่ เสมอ สามจุดเจ็ดหก นะครับตัวนี้ในบ้านนี้มีประตูทุกนัดต้องบอกก่อนตรงนี้นะฮะหนึ่งประตูนี้คงไม่ยากแต่อยู่ที่ว่ามาตอนไหนนะฮะแล้วก็ต่อด้วยบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมีสองคู่นะฮะ ที เอฟ ซี ออฟเฟนไฮม์นะครับเตะเวลาสามทุ่มครึ่งนะฮะเป็นเทคนิคฟุตบอลราคาครึ่งลูกพู หนึ่งจุดแปดหก เสมอ สามจุดแปดสอง ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อ่าแล้วก็ วี เอฟ แอล วบวกเตะเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับเทคนิคฟุตบอลราคาปอขาวนะฮะพูเสมอเอ่อพูชนะ สองจุดหนึ่งสอง นะครับเสมอ สามจุดหกห้า ก็เจ้ามือก็ยังให้ความสำคัญกับทั้งสองฝั่งอยู่นะครับก็ต้องรอดูนะต้องรอดูคู่นี้นะอ่ะมาที่แผ่นที่สองแผ่นที่สองก็มีอังกฤษแชมเปี้ยนชิพเตะเวลาสี่ทุ่มฮันซิตี้นะครับเทคนิคฟุตบอลต่อครึ่งควบลูกพูชนะ หนึ่งจุดหกเจ็ด เสมอ สามจุดเก้าสอง นะครับผม ฮอลแลนด์เอเรดิวิชีนะครับวิลเลียมทเวนะฮะวิลเลียมทูนะครับเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับเทคนิคฟุตบอลครึ่งควบลูกพูชนะ หนึ่งจุดหกเจ็ด เสมอ สามจุดแปดสี่ ฟอร์ตูน่าซิตุลาดนะครับเตะเวลาตีสามนะครับในลีกเดียวกันฟุตบอลราคาปอขาวนะฮะ พูอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม เสมอ สามจุดสี่สี่ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับผมนะฮะสวิสซูเปอร์ลีกเตะเวลาตีสองครึ่งนะครับเซนต์กันแลนด์นะฮะปอขาว สองจุดศูนย์แปด ตัวนี้ค่อนข้างราคาพูค่อนข้างที่จะสวยนะสวยถือว่าสวยเสมอ สามจุดห้าแปด ใช้ได้เลยนะฮะ ต่อด้วยนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับอาเรซุน เอฟ เค เตะเวลาสี่ทุ่มเทคนิคฟุตบอลต่อครึ่งควบลูกราคาพู หนึ่งจุดหกศูนย์ ตัวนี้ราคาค่อนข้างชัดผมบอกเลยว่าค่อนข้างชัดในเรื่องการเกิดประตูจากเจ้าบ้านเนี่ยไม่ยากแต่ว่าจะจบเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ หาหนึ่งประตูในเก้าสิบนาทีให้เจอแล้วกันคุณไม่ต้องไปลุ้นถึงสามประตูหรอกคุณหาประตูเดียวให้เจอก่อนนะครับฟุตบอล ลงทุนสดลงทุนให้เป็นนะครับวางเงินให้เป็นนะฮะ คองสวิงเกอร์เตะเวลาสี่ทุ่มนะครับผมเทคนิคครึ่งควบลูกพู หนึ่งจุดหกห้า เสมอ สามจุดเจ็ดห้า ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างตรงตำราเป๊ะนะครับเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งเวนเดเซลเตะเวลาสามทุ่มนะครับฟุตบอลเทคนิคครึ่งควบลูกแปดสิบเจ็ดนะฮะพู หนึ่งจุดหกสี่ เสมอ สามจุดเก้าหก ตัวนี้ก็สวยนะครับอ่าออสออสเตรียลีกาสองนะครับสวอยส์เบิร์กเตะเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ เทคนิคราคา บอลต่อปอขาว สองจุดศูนย์เก้า เสมอ สามจุดสี่สาม ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยนะฮะ ก็ตามนี้ครับวันนี้ก็มีมาฝากประมาณนี้นะฮะภาพนี้ก็จะลงอยู่ในกลุ่มผมก็ลงไว้ให้แล้วนะ นี่ผมก็ลงไว้ให้แล้วนะครับสมาชิกก็ไม่รู้ตื่นกันยังไม่รู้นะแล้วก็มีเตะไปแล้วบ้างนะครับบางส่วนนะฮะ นี่ครับผมจะลงไว้ในกลุ่มนะอ่าลงไปแผ่นที่หนึ่ง อ่าแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองนะครับผมแล้วก็อันนี้คือตัวที่ลงตารางนะครับนี่คือเดี๋ยวลบก่อนนี่อัปเดตล่าสุดอยู่นี่แล้วอัปเดตก็จะอัปเดตตลอดนะอืมคนมา อยู่ไหนครับข้อความอะไรผมก็อัปเดตตลอดนะผมก็ไม่ค่อยเข้ามาไม่ค่อยดูนะอืมถามอย่างเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ของวันนี้นะวันนี้ก็มีมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคน นะครับผม มีนิวคาสเซิลมาแล้วผมไปโอซาซูน่านะก็ตามที่บอกนะฮะอันนี้ไม่ได้โม้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นของของเมื่อวาน เมื่อวานอยู่ไหนนะเดี๋ยวขอหาก่อนแป๊บนึงนะ อืม หาอยู่ก่อนเมื่อวานเมื่อวานกลุ่มก็จะมีนะผมก็มีแนะนำนะครับใครอยากทำบุญใครอยากขายของอะไรก็มาลงฝากขายกันได้นะครับฟรีนะไม่มีคิดค่าบริการอะไรทั้งนั้นนะฮะ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานที่ให้ไปก็ นี่ก็เป็นที่ให้ไปล่าสุดเมื่อ สี่ห้าวันที่ผ่านมานะครับนี่นะฮะนี่ของผมนะที่ผมให้จะเป็นประมาณนี้นะผมก็จะเขียนชื่อผมลงไปนะ อืม ยังดีนะยังไม่โดนแดงนะครับ เราจะมีการบอกเออราคาไหลอะไรเงี้ยเราก็จะบอก ผมก็อยู่ควบคุมราคานะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวสมาชิกเองนะฮะ ตามนี้นะฮะ ก็ สนใจนะครับสนใจท่านใดสนใจเข้าร่วมกลุ่มเข้ามาศึกษาได้ฟรีนะครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะไม่ต้องแอดไลน์มาหาผมนะครับกดกดลิงก์เข้ากลุ่มได้ที่ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับนะฮะเพราะว่ากลุ่มเราไม่มีการมาบังคับให้ใครสมัครเว็บก่อนถึงจะเข้าได้ไม่มีการบังคับเล่นตรวจ user เตะออกเพราะไม่เล่นอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีการนำบิลปลอมนะฮะบิลปลอมบิลลม ไม่มีครับไม่มีการชวนย้ำด้วยนะฮะบอลเต็งก็ไม่มีนะครับเพราะว่าส่วนมากกลุ่มที่ให้บอลเต็งก็หนักไปทางหนักไปทางเสียมากกว่าได้ผมบอกแค่นี้แล้วกัน อืมคุณไม่เชื่อคุณก็ลองไปเก็บข้อมูลเก็บสถิติดูว่าทั้งเดือนน่ะ สามสิบวันน่ะบวกหรือลบมากกว่ากันสำหรับกลุ่มที่มีบินบอลเต็งนำนะครับชวนย้ำแล้วแต่สมาชิกแล้วกันผมผมเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าพร้อมที่ให้ความรู้พร้อมที่จะสอนนะครับผมเข้ามาแล้วก็สุภาพกันหน่อยแล้วกันนะฮะเข้ามาให้เกียรติกันด้วยนะครับผม แล้วก็ท่านใดอยากใช้บริการเว็บไซต์ดีๆนะครับฝากไว้ถอนไวไม่ต้องทำยอดเทิร์นลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เช่นกันนะครับแล้วก็กิจกรรมตอบคำถามร่วมสนุกลุ้นรับรางวัล ยี่สิบ ท่านแรกท่านละห้าร้อยนะครับก็ มีทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็มีทุกวันกลางสัปดาห์ฟุตบอลคู่ดังๆเนาะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็เข้ามาเจอกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะฮะแล้วพบกันในคลิปต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการลงทุนสวัสดีครับ